สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อยก็จะพูดนิดหน่อยก่อนไปทำงานเนาะ คือความจริงก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยหลายคนน่ะก็คือต่างก็อยู่ในโลกของมิติที่ห้ากันหมดแล้วแหละ แต่ว่าบางคนน่ะก็อย่างตัวเองอีกครึ่งตัวหรือว่า เต็มตัว ก็คือว่าบางคนก็ยังอยู่ในโลกของมายาของมิติที่สามกันอยู่ คือไม่ยอมปลดปล่อยอีโก้แล้วก็อัตตาที่มีอยู่ในตัวตน และบางคนก็ยังนั่งดูละคร การเล่นเล่นหรือว่าข้อมูลข่าวที่มันเป็น fake news ของทางโลกอยู่ ที่เขาสร้างขึ้นมา เขาสร้างขึ้นสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อว่าที่จะใช้ในการสะกดจิตให้เราเกิดความกลัวนั่นแหละ เพื่อให้เราหลงทางแล้วก็ยึดติดวัตถุภายนอกกาย ให้เรายึดติดกับความเชื่อของทางโลกของมิติที่สามหรือว่าโลกเก่าเอาไว้อยู่ มันเป็นการโปรแกรมจิตหรือการสะกดจิตนั่นแหละ ให้เราเชื่อในสิ่งนั้นๆมาตั้งแต่เรา เกิดตั้งแต่สมัยยุคหลายยุคหลายสมัยเป็นพันๆปีแล้ว ก็คือมันก็จะมองเห็นโลกแห่งความเป็นจริงได้ยากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเมื่อรู้แล้วเราจะต้องมาปรับจูนจิตสำนึกแล้วก็มาฝึกจิตของเราให้สมดุลควบคู่กันไปตามแนวตามแนวเดียวกับ ตัวตนที่สูงส่งของเราหรือความเป็นพระเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ของเราที่มีอยู่ในตัวของเรานั่นเอง ก็คือให้เราเนี่ยทำตัวให้เป็นเด็ก ทำให้เป็นเด็กที่มันบริสุทธิ์ ฟังข้อมูลการตื่นรู้ของจักรวาล เป็นแบบลื่นไหลแบบสบายใจ ให้เราปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ออกจากความเชื่อต่างๆ ทิ้งสิ่งเก่าออกให้หมด รับข้อมูลใหม่ เปิดใจให้กว้าง แล้วก็ทำชีวิตเราให้มีความสุขที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มจากการที่เรานั้นเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ให้แก่ตัวเราเองแล้วก็ให้กับคนอื่นรอบข้างด้วย เป็นผู้ให้ให้กับสังคม ส่องแสงไป แล้วก็เรียนรู้ข้อมูลสิ่งใหม่ๆที่เป็นเรื่องราวความจริงของจักรวาล ที่เหล่าทีมงานบีอิ้งแห่งแสงหรือว่าปรมาจารย์สวรรค์ หรือว่าทูตต่างๆที่เขาส่งมาให้เป็นสารต่างๆที่เขาส่งมาให้เพียงเท่านั้น แต่เราก็ไม่ต้องขนาดว่าไปกดดันตัวเองหรือว่าต้องบังคับตัวเองให้ทำ ก็คือเมื่อจิตเราพร้อมน่ะมันก็จะสามารถเปิดรับข้อมูลของจักรวาลได้เอง และเราก็จะค้นหามัน และเราก็จะมาถึงจุดที่เราต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่และรับสารความจริงจากบีอิ้งต่างๆก็แค่เราทำตัวให้มันลื่นไหลไปแบบสายน้ำ แล้วก็ให้เราแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้แก่ผู้อื่นมันก็คือการส่องแสงนั่นแหละ คือการส่องแสงสว่างการตื่นรู้ไปด้วยควบคู่กันไปด้วย ให้เราจงทำใจให้เราไว้วางใจในพลังงานของพระผู้สร้าง พลังงานของพระผู้สร้างที่เขาส่งลงมา เพื่อที่จะปลุกตื่นให้เราได้ตื่นรู้ พวกเขาจะส่งมาในรูปแบบของพวกเหล่าพระเจ้าหรือเหล่าปรมาจารย์ แล้วก็ being แห่งแสง พวกเรา being พวก starseed lightworkers ที่เขาลงมาส่องแสง หรือว่าเพื่อนจิตวิญญาณที่เขาอยู่ข้างเรา แล้วก็พวก พวกเขาเหล่านี้จะคอยช่วยเหลือเราเสมอ เพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่ในตัวของเราด้วยกันทุกคน และทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมต่อกันเป็นผืนแผ่นเดียวกัน เป็นเหมือนก้อนเค้กที่เป็นผืนแผ่นเดียวกันนั่นเอง เพราะว่าเราคือผู้สร้าง เราคือผู้ร่วมสร้าง โลกของเราตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือเปลี่ยนจากโลกจากกาลิยุคเข้าสู่ยุคทองใหม่ โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ไปสู่ยุคพระศรีอานหรือว่ายุคทอง ก็คือเปลี่ยนด้วยคลื่นพลังงานความถี่สูง ที่จักรวาลหรือว่าพระผู้สร้างเขาส่งมาให้พวกเรากันตลอดเวลา และก็ย้ำเตือนเราว่าพวกเขานั้นกำลังรอเราอยู่นะ รอให้พวกเราได้ตื่นขึ้น รอให้พวกเราได้กลับบ้านกัน ให้เราได้ตื่นรู้ว่าเราคือจิตวิญญาณ ให้เรารู้ว่าเรามาจากที่สูงกว่า และเราลงมาเล่นละครในโลกใบนี้ และเราโดนปิดต่อมไพเนียลนะ ให้เราตื่นขึ้น ให้เปิดรับการเชื่อมต่อกับข้อมูลของบีอิ้งต่างดาว หรือว่าข้อมูลของจักรวาลเหล่าปรมาจารย์ต่างๆที่เขาส่งสารบอกมาให้เราได้รับรู้ ให้เราเปิดรับพลังงานคลื่นขนาดใหญ่แบบอัศจรรย์ที่เข้ามาในทุกๆวันในตอนนี้ และให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ณ ตอนนี้ ให้เรายอมรับตัวของเราเอง แบบที่เราเป็นในวันนี้ ให้เราลืมเรื่องในอดีตหรือว่าเมื่อวาน หรือว่าเรื่องเครียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก หรือว่าเรื่องที่ทำให้เราขุ่นเคือง เพราะว่าเรื่องอดีตที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว มันเอาคืนมาก็ไม่ได้ ให้เราเลิกเครียด แล้วก็ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต เพราะว่าอนาคตมันยังมาไม่ถึง เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าอนาคตมันจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราจินตนาการ สิ่งที่เราโปรแกรมจิต สิ่งที่เราสร้างอยู่ในหัว เราถึงต้องมาตั้งโปรแกรมจิตในหัวของเราใหม่ โดยการที่เราก็มุ่งเน้นไปที่ตัวตนที่สูงส่งของเรา เขาเรียกว่า Higher Self ของเรานั่นเอง ให้เรายอมรับให้ได้ว่าตัวตนของเราที่แท้จริง คือจิตวิญญาณไม่ใช่ร่างกายนี้ เพราะร่างกายนี้คือหุ่นเชิดหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เรามาอาศัยอยู่ เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแค่นั้นเองที่เรามาอาศัยอยู่ เรามาวิ่ง run หรือวิ่งอยู่ในร่างกายนี้ เรามาอาศัยอยู่ในในร่างกายนี้ เราคือแสงสว่าง เราคือจิตวิญญาณ คือแสงสว่างสีขาวประกายทอง เราคือแอตมา ให้เราตั้งใจ ประพฤติแล้วก็เปลี่ยนนิสัยของเราใหม่ โดยการปรับจิตสำนึกใหม่ แล้วก็ให้เรามุ่งเน้น ไปที่การปฏิบัติตัวของเรา การทำสมาธิ การส่งฮิล การฝึกจินตนาการ การปรับล้างจักระ แล้วก็การเชื่อมต่อกับ Higher Self Twin Flame ให้เราเข้าหาธรรมชาติ และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ให้รู้ว่าทุกสรรพสิ่งมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าสัตว์ หรือมนุษย์หรือคน ให้เราเชื่อมต่อกับโลกแม่ไกอาของเรา ให้เราทำจิตใจให้ร่าเริง สดใส ยิ้มแย้ม แจ่มใส สนุกสนานร่าเริงเต้นไป สร้างนิสัยที่มันทำให้เราเนี่ย มีความสุขมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความทุกข์เกิดขึ้น ก็ให้เราเรียนรู้ไปกับมัน ให้มันเป็นประสบการณ์ ให้คิดว่านั่นคือประสบการณ์การเรียนรู้ ให้เรียนรู้จากความทุกข์นั้น แล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาในความทุกข์นั้น และก็ช่วยนำประสบการณ์ของเราส่องแสงเปล่งประกายแบบสร้างสรรค์ ออกไปเพื่อให้ คนรุ่นใหม่เขาได้ตื่นรู้ ให้คนรอบข้างสังคมของเรา ได้ตื่นรู้ ได้เกิดแสงสว่าง ส่งพลังงานแห่งความรัก พลังงานที่ดีของเราไป ออกกำลังกายแล้วก็ให้ทำการรักษาเยียวยาร่างกายด้วยการทำสมาธิ เชื่อมต่อกับ Higher Self หรือว่าตัวตนของเราทุกวัน เข้าหาตัวตนข้างใน ไม่ต้องออกข้างนอกมาก จิตเราต้องเข้าหาตัวตนข้างใน แล้วก็ให้เราบำรุงร่างกายของเราด้วยอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารที่มันเป็นพวกพืชผักผลไม้ที่มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ จะดีมากเลย เพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ร่างกายเราเบาขึ้น เพราะร่างกายแสงใหม่เป็นร่างกายที่เป็นคริสตัล จะ อย่าจะไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์ละ มันจะทานไม่ค่อยได้ มันจะเริ่มหันมาทานพืชผักผลไม้แทน อ่า เพราะว่ามันจิตมันเพิ่มสูงขึ้น จิตวิญญาณมันเพิ่มสูงขึ้น มันเริ่มมีจิตสำนึกที่สูงขึ้นแล้วไง มันจะเริ่มปฏิเสธอาหารพวกเนื้อสัตว์หรือสิ่งที่มันเป็น อาหารที่มันหนัก อืม แล้วก็ให้เราบำรุงจิตใจเราด้วยข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆของจักรวาล แล้วก็ใช้เวลาในการสร้างประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น และให้เราปฏิบัติตามความปรารถนาของเรา เราชอบสิ่งไหนรักสิ่งไหนให้เราทำสิ่งนั้น โดยการคิดพูดทำในเชิงบวก สร้างความสั่นสะเทือนสูง สิ่งนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำหรือไม่ เมื่อเราทำได้ เมื่อเราได้ทำเราก็ทำได้ ทุกคนสามารถทำได้ และมันก็คือสิทธิเสรีภาพของคุณ ไม่มีใครไปบังคับคุณ เพราะว่าความสุขและก็ความสมบูรณ์พร้อมในชีวิตของเรานั้น มันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราคิดว่าเราสมบูรณ์พร้อมแล้ว มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง เราคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น สร้างความทุกข์ สร้างจินตนาการสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ มันก็ได้ความทุกข์ เราคิดว่าเราป่วย เราไม่สบาย เราต้องเป็นไปตามกรรม เราต้องเป็นไปตามนั้น เราก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราจินตนาการและโปรแกรมจิตขึ้นมา เพราะเราคือผู้สร้างเราคือสนามพลังงานแม่เหล็กดึงดูดสร้างสิ่งไหนได้สิ่งนั้นสร้างสิ่งที่เป็นบวกสิ่งที่ดีสร้างจินตนาการความสมบูรณ์พร้อมประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก มีร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมมีทุกสิ่งพร้อมแล้วเราก็จะ ได้สิ่งนั้นตามที่เราต้องการทันที เพราะสิ่งนี้มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดของจักรวาล สิ่งนี้บีอิ้งแสงเขามาบอกให้เราได้รับรู้ อืม แล้วก็ความแก่นะ เราไม่ต้องคิดว่าเราแก่ ความแก่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา การที่เราแก่เนี่ยมันเป็นการโปรแกรมจิต มันควบคุมจิตใจเราให้เราเชื่อว่าเราแก่ เพราะว่าทางโลกเขาจะสอนแบบนั้นมันเป็นการโกหกคำโกหก อืมเป็นเรื่องโกหกที่ผู้คนคิดว่าตัวเองต้องเสียชีวิตเพราะวัยชรา เพราะว่าอายุเนี่ยสำหรับ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ของเราหรือเซลล์ของเราเนี่ย มันได้รับการต่ออายุอย่างต่อเนื่องแม้แต่ผู้สูงอายุก็ตาม และมันไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะจะต้องตายด้วยโรคหัวใจโรคปอดโรคร้ายแรงหรืออะไร ผู้คนไม่ได้ตายเพราะวัยชราหรือโรคร้ายก็มีมากมาย แต่ว่าผู้คนที่เสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากความขัดแย้งทางด้านจิตใจแล้วก็อารมณ์ของเราที่นำพาเราไปเรามีความเชื่อแบบนั้นเราก็จะเป็นตามนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างการจินตนาการใหม่สร้าง ดี เอ็น เอ เรา ว่าเราเนี่ยโอ้ได้รับการเปลี่ยน ดี เอ็น เอ แล้วเซลล์ของเราเป็นเซลล์ที่ดีทำงานดี เพราะสำหรับ ดี เอ็น เอ ของเรานั้นไม่ใช่ว่า มันจะ กำจัดอายุของเราแต่ว่ามันจะช่วย ดี เอ็น เอ ขยะมันสามารถจะปลุกให้ตื่นขึ้นมาใหม่ได้ นั่นแหละ มันการสูงวัยหรือว่าการความแก่ชราของเราเนี่ย หรือว่าอายุของเราที่มันสั้นลงมันเกิดการคิดในเชิงลบ เราคิดตาเราคิดในทางลบ หรือเป็นสภาวะของการสั่นสะเทือนต่ำนั่นเอง เราจะต้องมีความเชื่อมั่นและเชื่อใจว่า เราเนี่ยไม่ได้แก่เรายังเป็นสาววัยรุ่นอยู่ เราร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ให้เราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ อืมนั่นแหละแล้วร่างกายของเรามันจะดีขึ้นผิวพรรณเราจะผ่องใส คือคือผิวของเราเนี่ยมันจะได้รับการต่ออายุทุกๆสามเดือนให้จำไว้เลยว่า ผิวของเราจะได้รับการต่ออายุทุกๆสามเดือน แต่และเลือดของเรานั้นจะได้รับการปรับเปลี่ยนทุกๆหกเดือน ส่วนปอดของเราจะได้รับการต่ออายุทุกๆปี และตับของเราจะฟื้นตัวในทุกสิบแปดเดือน ก็คือปีครึ่งอะเนาะสิบแปดเดือน และสมองของเรายังสร้างเซลล์ใหม่อย่างสมบูรณ์ทุกๆสามปี ส่วนโครงกระดูกของเรานั้นจะงอกใหม่อย่างสมบูรณ์ในสิบปีทุกสิบปี และกล้ามเนื้อทุกส่วนแล้วก็ทุกเนื้อเยื่อนั้นจะงอกภายในสิบห้าปี และบุคลิกภาพของเราจะได้รับการต่ออายุทุกๆเจ็ดปีเช่นกัน การฟื้นฟูของเราของร่างกายของเราเนี่ยจะต้องได้รับการรับประกันทางใดทางหนึ่งผ่านทางด้านการทานอาหารที่ เป็นอาหารที่เป็นอาหารที่มันเบา พืชผักผลไม้อาหารที่มันมีคุณภาพสูง คือเขาเรียกว่าอาหารองค์รวมนั่นเองแล้วก็การได้รับอากาศออกซิเจนที่ดีการได้รับน้ำที่มันเป็นน้ำอัลคาไลน์น้ำบริสุทธิ์หรือน้ำที่มันเป็นมีมีคุณค่าทางต่อร่างกายให้ดื่มน้ำเยอะๆให้มากๆและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือผ่านทางด้านความคิดของเรานั่นเองการคิดบวกการสั่นสะเทือนสูง มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราทั้งหมด ความลับความลับที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมันเป็นความลับก็คือ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ย มันจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับความชราหรือการแก่ของเราเลย โปรแกรมการสูงวัยของเราถูกสร้างขึ้นโดยตัวเราเองทั้งหมดทั้งสิ้นมันเกิดขึ้นจากการที่เราโปรแกรมจิตในหัวของเราผ่านความเชื่อของเราที่ได้รับมาหรือว่าผ่านจากสิ่งแวดล้อมของการเกิดการเติบโตและก็การดำเนินชีวิตของเรานั่นเอง เราถูกโปรแกรมจิตให้เชื่อว่าเราต้องแก่ตายเราต้องมีชีวิตอายุสั้น เดี๋ยวก็แก่ตายใช้ชีวิตเป็นวันแค่แปดสิบปีก็ตายหกสิบปีก็ตายนั่นมันคือไม่ใช่เราโดนความเข้าใจผิดทั้งหมด เราจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมจิตของเราใหม่ อืมนั่นแหละ และเรามองไปข้างหน้าอยู่กับปัจจุบันเสมอ และเราทิ้งอดีตไว้ข้างหลังให้อภัยกันรักกันอยู่ในความปรองดองสามัคคีกันแล้วก็ใช้ชีวิตให้เดินหน้าต่อไปเปลี่ยนแปลงปัจจุบันของเราด้วยจิตของเราเองคือการโปรแกรมจิตนั่นเอง วันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญค่ะโดย Boos Day ค่ะ